ฝึกสมองกันสักนิดไหม น้องไบรท์ฝึกสมอง
ค่ะ การบ้านคณิตศาสตร์เด็กป.3 ค่ะ
ขออนุญาต Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ รีเทิร์น Part 1 แชร์คลิปคุณแม่คนหนึ่งก่อนจะดูท่านผู้ชม
มาดูกันซินะคะคำตอบ
มันเป็นข้อสอบออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ประถม 3 ป
อันนี้คือตอบเสร็จ
ค่ะค่ะ
.3 คำตอบที่ถูกต้องของโจทย์เนี่ย คือถ้าเราดูเนี่ยเอ๊ะเด็ก ก็ตอบถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
ทำไมเฉลยมันถึงออกมาผิดอ่ะดูพร้อมๆกัน
นี้ลูกสอบออนไลน์นะคะ ก็วิชาคณิตศาสตร์นะคะป.3 มาดูกันซินะคะคำตอบ อันนี้คือตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะมาดูเฉลยนะคะ ก็งงงเหมือนกันเนาะว่าที่สอนลูกไปเนี่ยมันก็ถูกต้องแต่คำตอบออกมาเนี่ยนะคะ
หยุดเทปตรงนี้หยุด
ผิดค่ะเฉลย
หยุด ท่านผู้ชม 59,200 เขียนเป็นตัวเลขได้ตามข้อใด น้องไบรท์
อืม
59,200 น้องไบรท์ตอบข้อ
ตอบข้อขอไข่
59,000 กับ 2
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ไหมคะ
แต่ถ้าพูดแบบการค้า
ก็อาจจะเป็นคอควาย 59,200ใช่ไหมคะ
เอ อยังไงแต่ถ้าดูเป๊ะๆมันควรจะเป็นขอไข่ถูกไหม
ใช่คือกอไก่เนี่ยตัดทิ้งแน่ๆเพราะมันเป็น52,000
งองูตัดทิ้ง
เพราะว่ามันเป็น59,020
แต่น้องไบรท์คิดว่าข้อขอไข่
ขอไข่
อ่ะลองดูต่อ
ดูเลยค่ะ 59,200 เขียนตัวเลขตามเขียนตัวเลขได้ตามข้อใด 59,200 นะคะ 52,902ในข้อนี้เขาตอบว่ากอไก่ แต่ คำถามอยู่ที่ 59,200 ลูกชายก็ตอบขอไข่นะคะ แต่เฉลยออกมาคือผิด มันไม่ตรงอะค่ะ มันไม่ตรงคุณ ใครเห็นแบบเราเนี่ย ช่วยบอกหน่อยนะคะ ว่าเราผิดตรงไหน ไม่เข้าใจค่ะ ไม่เข้าใจว่าผิดตรงไหนคะ
ลูกชายตอบข้อขอไข่เหมือนน้องไบรท์ผิด
นะคะ
เขาบอกตอบกอไก่
ต่อมาค่ะ ดูข้อนี้เลยจ้า
เฉลยคือกอไก่ซึ่งกอไก่มันไม่น่าเป็นไปได้มากที่สุดเลย
ข้อใดถูกต้อง
กอไก่มันคืออีกโลกหนึ่งเลย
มันคือ 52,000น่ะ
ค่ะ ดูสิคะ
ประมาณคนละเซิร์ฟเวอร์
ดูนะ
ค่ะ
นะมันมีอีกข้อหนึ่งเอาไว้ดูต่อ
ตามตัวเลขเป็นตัวหนังสือเนาะ แต่ปรากฏว่า ตอบ choice เนาะ 30,201 ลูกชายก็ตอบเนาะว่าข้อนี้มันถูก แล้วก็มีคอควายลูกชายก็บอกว่าข้อนี้ก็ถูกอีก 22,903 ถูก2ข้อเลย หนูจะเอาข้อไหนดีแม่ หนูก็เลือกสักข้อหนึ่งสิลูก พอเลือกไปค่ะ ดูเฉลยคำตอบนะคะ ไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง มันหมายความว่ายังไงคะ งงค่ะ งงกับการเรียนของประเทศไทยค่ะ งงค่ะ ใครออกข้อสอบ
น้องไบรท์
อืม
มานะคะ
เอาข้อ2มาดูใหม่อีกข้อหนึ่งอ่ะที่มันมีคำตอบที่น่าจะถูกทั้งสองข้อนี้น้องไบรท์
ช่วยมา
อ้าวข้อใดถูกต้อง
คือมันต้องดูคำถามด้วยสิพวกเธอไม่แคปไว้ฉันดูแล้วฉันจะตรัสรู้ได้อย่างไร นะเนี่ย มันมีคำตอบที่ถูกต้องอยู่สองข้อ
ค่ะ
น้องไบรท์ คือเขาถามว่าข้อใดถูกต้อง
ก็คืออ่านอย่างไรอะเลขเนี้ยนะคะข้อไหนอ่านถูกอะ
เพราะฉะนั้น ข้อก3201หรือ32,201ก็ถูกนี่
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ขอไข่ 65,800 อันนี้ผิดแน่
อันนี้ผิด
ขอควาย 22,903 อันนี้ก็ถูก
ใช่
งองู 78,203 อันนี้ผิดแน่ๆ
อันนี้ผิด
ขอไข่หรือคอควาย
กอไก่กอไก่หรือ
ถูกไหม ออกกอไก่หรือคอควายที่ถูก
ค่ะ
น้องเขาเลือกตอบไปกอไก่ ผิด
เพราะเฉลยบอกว่าไม่มีข้อใดที่ถูกต้อง
อ้าว เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเจ้าของคลิประบุว่างงกับการศึกษาไทย
ผู้ปกครองก็ไม่ใช่ครูนะคะแล้วก็พยายามจะสอนลูกให้ตอบคำตอบที่ถูกที่สุดคิดว่ามันน่าจะใช่แต่มันก็ไม่ใช่ดังนั้นใครเป็นคนออกข้อสอบคุณแม่บอกช่วยมาอธิบายที
หรือมันเป็นระบบตรวจ ระบบมันตรวจผิดไหม แล้วอย่างนี้เนี่ยท่านผู้ชม บางคนบอกโอ้อาจจะเป็นระบบผิดตรวจผิดนิดๆหน่อยอย่าไปว่ากัน ท่านผู้ชมอาจจะคิดแบบนั้นแต่ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นเด็ก
ค่ะ
เขาเป็นเด็ก
ก็จะจำอะไรผิดๆไปเลย
แล้วเขาจะเกิดความ กดดันแล้วเครียดเอ้าก็มันถูกแล้วอะไรยังไง อ่ะ ก็ถือว่าแจ้งกับท่านผู้ชมกันแล้วกันนะฮะว่ามีปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น เมื่อสักครู่ท่านผู้ชมบางท่านบอก มันต้องอ่านว่าเอ็ด
อ๋อกอไก่กับคอควายเมื่อกี้ใช่ไหมคะการบ้านคณิตศาสตร์น้องป.3 อะค่ะ
อ้าวขึ้นไปอีกทีหนึ่ง อันนี้เราก็รับฟัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อนั้นเนี่ยพอไปอ่านว่ามันไม่มีอยู่ในนี้ ขึ้นมาหรือเปล่า นะฮะ
ไม่ใช่ข้อนี้อีกข้อหนึ่งค่ะ
อีกข้อหนึ่งข้อแรกใช่ไหม
นี่ข้อนี้ที่ว่าข้อใดอ่านถูกต้องเนี่ยค่ะ ที่ตอนแรกบอกว่ามันถูก2ข้อคือกอไก่กับคอควายใช่ไหมคะคือคุณผู้ชมทักมาว่ามันต้องอ่านว่าอย่างกอไก่เนี่ย30,201ดังนั้นก็จะเหลือข้อถูกคือคอควายถูกไหมคะพี่ยุทธ
แต่ถึงไงก็ตามที
คือเฉลยมันบอกว่าไม่มีข้อใดถูกต้อง
22,903 ก็ถูกนี่
คอควายอะถูกถ้าอย่างนั้นนะคะ
สามคงไม่สามารถจะอ่านเป็นซ้ำหรืออะไรยังไงได้ถูกไหม อ่ะนี่ก็แลกเปลี่ยนกันฮะ